เพราะคุณคือคนเดียวที่ผมอยากจะอยู่ด้วย ไม่ใช่ฟ้า แล้วเราจะทำยังไงต่อละอาร์ตพ่อแม่คุณก็ยังไม่ยอมรับฉัน คุณไม่ต้องห่วงหรอกนะ อีกไม่นานหรอกพวกเขาจะยอมรับคุณเอง และถ้าพ่อแม่ของผมได้บริษัทคืนจากพ่อของฟ้าเขา ทุกอย่างมันก็จะจบ และหลังจากนั้นแหละ ผมกับฟ้าก็จะหย่ากัน แล้วก็จะพาคุณเข้าบ้าน และก็ทำให้พ่อแม่ยอมรับให้ได้ ขอบคุณมากนะอาร์ตที่ยังรักฉัน แล้วก็ทำทุกอย่างเพื่อฉัน และคุณก็ต้องเชื่อฟังผมทุกอย่างนะ คุณคือผู้หญิงที่ผมรักมากจริง ๆ แล้วอาร์ตก็กอดเพื่อนฟ้ายิ้มอย่างเจ้าเล่ห์แล้ววันงานแต่งของฟ้าและอาร์ตก็มาถึง อาร์ตกับฟ้าใส่ชุดเจ้าบ่าวเจ้าสาวยืนบนเวที ส่วนพ่อของฟ้าก็รีบพูดขึ้นมา ตระกูลเราขอยกเลิกหนี้สินทั้งหมด และขอตัดญาติกับครอบครัวนี้ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป พอพ่อแม่ของอาร์ตได้ยินแบบนั้นก็ตกใจ และแขกก็ฮือฮาดังลั่น เฮ้ย เกิดอะไรกันขึ้นวะ จะแต่งงานอยู่แล้วเชียวทำไมถึงยกเลิกกันแบบนี้ล่ะ ฉันว่าต้องมีอะไรในกอไผ่แน่ๆ และฟ้าก็ถือไม้พูดอย่างมั่นใจ ผู้ชายที่ยืนอยู่ตรงนี้ เขาแอบไปนอนกับเพื่อนสนิทของฉัน และเขาก็ไม่คู่ควรกับฉันอีกต่อไป พอเพื่อนโดนแฉแบบนั้นก็น่าเสีย และแขกก็พากันซุบซิบนินทา โอ้โห ไปเอากับเพื่อนเขาแล้วก็จะแต่งงานกับเขาอีกหน้าด้านจริงๆเนาะ แล้วอาร์ตก็รีบหันไปพูดกับฟ้า ฟ้าอย่ามาพูดมั่วๆต่อหน้าทุกคนแบบนี้นะ คุณรู้ไหมผมเสียหาย ฉันไม่ได้พูดมั่วๆนะคะ ฉันมีหลักฐานทั้งรูปแล้วก็ข้อความ อยากดูไหมล่ะคะ แล้วก๊อฟก็ยืนข้างๆฟ้าหันมาพูด ความจริงยังไงก็คือความจริงนะครับ และวันนี้ฟ้าก็กล้าพูด เพราะว่าเธอไม่กลัวใครอีกแล้ว แล้วเพื่อนฟ้าก็โวยวายทันที ฟ้าหยุดพูดเดี๋ยวนี้นะ พ่อแม่ก๊อฟโมโหก็ทุบตีลูกชายตัวเอง แกทำให้ฉันหน้าแตกอายคนทั้งงาน แกทำแบบนี้ได้ไงไอ้อาร์ตไปขอโทษหนูฟ้าเลยนะ แล้วฟ้าก็หันมาพูดกับทุกคนอย่างมั่นใจ งานแต่งนี้ฉันขอยกเลิกอย่างเป็นทางการค่ะ ฉันไม่มีวันแต่งงานกับคนทรยศฉันได้ และวันนี้ที่